Japan อร่อยสุดๆ Japan อร่อยสุดๆ สัปดาห์นี้นะครับผมจะมาแนะนำของอร่อยราคาถูกแบบถูกมากๆเลยนะครับเหรียญเดียวก็กินได้หรือราคาไม่เกิน 1,000 เยนนะครับ500ถึง 1,000 เยนกำเงินเท่านี้ก็สามารถกินของอร่อยแบบมีคุณภาพ มาเริ่มกันร้านแรกตำนานความอร่อยกว่า 76 ปีนะครับเกาเหลาเนื้อหรือว่านิคุซุยแห่งแรกของเมือง OSAKA นะครับร้านนี้ซุปกลมกล่อมและราคาถูกนะครับ800 กว่าเยนเท่านั้นได้รับรางวัลบิบกูร์มองอย่างต่อเนื่องเลยร้านนี้นะครับผมฝากท้องมายาวนานกว่า 15 ปีและเหล่าดาราเซเลบริตี้ชื่อดังทั่ว OSAKA ต้องเคยกินร้านนี้นะครับกับเมนูโปรดเลยคือนิคุซุยนั่นเองลูกค้าสายตื้อนะครับถามกับเจ้าของร้านว่าช่วยคิดเมนูที่แก้แฮงได้ไหมอะไรเงี้ยทางร้านก็เลยคิดเมนูนะครับเกาเหลาเนื้อเปื่อยนะครับมาให้ทานพอลูกค้ากินรู้สึกว่าอร่อยนะครับแก้แฮงได้ดีเลยและกลายเป็นว่าร้านนะครับต้องขายเมนูเนื้อเปื่อยนะครับเกาเหลานิคุซุยนั่นแหละยาวนานมาจนถึงทุกวันนี้เนื้อเปื่อยและนุ่มนะครับเข้ากันได้ดีกับรสชาติของน้ำซุปนะครับที่หอมกลมกล่อมกลิ่นลอยเตะจมูกเลยอารมณ์เหมือนได้กินต้มเลือดหมูอร่อยๆที่บ้านเราเลยล่ะครับราคาก็ถูกมากเลย800กว่าเยนเท่านั้นอย่าลืมนะมา OSAKA ห้ามพลาดร้านนี้ชิโตเซะนะครับไปต่อกันที่ร้านอร่อยนะครับเปิดตลอด 24 ชั่วโมงกำเงินมา 500 เยนหรือ 1,000 เยนง่ายๆเลยนะครับรับรองว่ามีทอนอย่างแน่นอนมีหลายเมนูนะครับให้เลือกอร่อยและอิ่มด้วยไปชิมกันได้เลยครับ
เป็นร้านที่ขายดีนะทั่วญี่ปุ่นแต่จริงๆเขาก็มีสาขาใน
อืม
OSAKA โตเกียวก็มีนะครับเป็นร้านที่นักท่องเที่ยวชอบแวะมากินนะครับเรามาอัปเดตกันดีกว่าชื่อร้านว่ามิยาโมโตะมูนาชินะครับเราจะอัปเดตกันนะครับว่ามีเมนูอะไรที่อยู่ในช่วงกระแสหรือว่ากำลังยอดนิยมในร้านแห่งนี้นะครับเราเข้าไปชิมกันดีกว่าเนาะ
ค่ะ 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 เมนูที่น่าสนใจมีหลายเมนูเลยนะคะวันแรกพี่อ้อมมาชิมแล้วผัดผักอร่อยมากนะคะใครนึกถึงแบบผัดผัก
อืม ใช่
feel แบบผัดผักไทยแล้วก็แบบเขาเรียกว่าอะไรผักกรอบๆไข่ดาวแบบว่าฟูๆนิดนึงต้องร้านนี้เลยนะคะเมนูเขาอร่อยหลายอย่างเหมือนกันนะคะเขาเรียกว่าเป็นที่ฝากท้องของชาว
ผัดกรอบอืม อืม อืม
OSAKA ได้เลย
ราคาไม่แรง
ใช่ค่ะการเดินทางนะคะไม่ยากเลยนะคะตรงนี้อยู่ตรงแยกนิปปอมมาชินะคะสามารถเดินทะลุมาจากนะคะโดโทงบุริมาได้เลยนะคะเดินโทงบุริข้ามถนนมาก็ถึงเลยค่ะไปเราไปสั่งเมนูกันข้างในค่ะ
ใช่แล้ว เชิญเลยครับกดเข้าไป
ค่ะ
อันนี้มันต้องหยอดก่อนนะครับเรามาเลือกนะครับ English menu ดูว่ามีอะไรบ้างเอาปุ๊บเมนูนะครับเยอะเลยเมนูเยอะมากๆเราจะเข้าไปดู เว็บ
นี่ค่ะผัดผักของพี่อ้อมนะคะอันนี้อร่อยมากๆปึ๊บ
อืม ปึ๊บไป
หนึ่งอันแล้ว
แล้วเราก็จะกินอะไรดี
น้องกีน้องเอิร์ธจะกินอะไรนะเมื่อกี้
เอาเลือกบรอกโคลีบรอกโคลี
แกงกะหรี่เหรอ
มีไหม โอเคมิโซะชุบ แล้วก็ และทีนี้ปุ๊บเราก็หยอดเงินนะจ๊ะ ได้ตั๋วมาแบบนี้นะครับ ticket แล้วก็ไปยื่นให้เขา นี่มาดูตรงนี้ให้ดูอะไร ให้ยื่นให้เขานะครับ ก็จบ เราก็ไปรอนะครับ อันนี้มันเป็น เติมฟรีกดข้าว ถ้าเราอยากกินเขาเติมฟรีได้ไม่อั้นเลยนะครับ กดได้เรื่อยๆเลย
อาหารของเรามาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ รวดเร็วทันใจมากๆเลยนะ
ใช่ หอมมากน่ากินสุด
สุดๆของพี่อ้อมนะคะ เป็นผัดผักนะคะ ใส่หมูแล้วก็มีไข่ดาวโปะหน้าด้วยนะคะ ในเซตก็จะมาพร้อมซุปมิโซะข้าวแล้วก็เต้าหู้ค่ะ ข้าวนี้เติมได้ไม่อั้นเลยนะคะ
ใช่ของผมนะครับก็จะเป็นบีฟนะครับนี่เลยเป็นแบบว่าน่ากินมากๆเป็นแบบกระทะร้อนด้วยนะก็มีไข่ก็มีเนื้อนะครับอันนี้จานละ900กว่าเยนเท่านั้นเอง
โอ้โห โอ้เนื้อติดมันด้วย ของพี่อ้อมรู้สึกจะแค่ 750 เยนไม่แพงนะคะ
750
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
เราต้องมากินกัน
ว่ามันจะเด็ดแค่ไหนวิธีการกินง่ายๆเลยค่ะ คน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 ใครอยากกินผัดผักนะคะมา
โห อันนี้มันจะเค็มๆกรอบๆหวานๆเหมือนผัดผักบ้านเราเนาะ
ใช่เหมือนผัดผักบ้านเราแบบนึกถึงอยากกินผัดผักไงก็ต้องมาที่นี่อร่อย
โอเค ใช่
อืม อืมนี่แหละรสชาติที่นัวสุด
ของเราต้องเติมพริกก่อนนี่เหยาะไปนิดนึงเหยาะไปนิดนึง
ๆ
นะครับเหยาะไปแล้วก็ต้องมีนี่ด้วยขอเนื้อนี่
โปะไปเลยใช่ไหมคะ
เลยโปะเข้าไปแล้วก็กินอย่างนี้นะครับมาแล้วมีคนมาสมทบแล้ว
อือหือ
นี่เลยนี่เลย นี่
โอ้โห ของพี่ปูนะคะ เมนูมันจะคล้ายๆแบบทงคตสึอะที่มันเป็นหมูนะคะ
อือหือ
แต่อันเนี้ยเขาใช้เนื้อสไลด์ติดมันนะคะ มาทำเป็นลักษณะเดียวกัน คล้ายๆเป็นแบบ เป็นบีฟคัตสึละกันเนาะ
อืม
ชิมด้วยอ่ะทุกคนดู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  ดุงดิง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 ต้องใส่พริกเหรอพี่ปู
ซอสชุ่มฉ่ำ มีความหวานซอส
อ๋อเขาหวานแล้วเหรอคะ
อร่อย อืม
ชิมบ้างนะคะ อือหือ
อร่อยนะ บอกเลย
ว้าวไปทุกคน มันหวานมันนัวไข่นะคะ กลมกล่อมมากๆเลย
อืม
เมนูนี้ก็แนะนำค่ะร้านนี้สั่งทุกเมนูไม่ผิดหวังสักเมนูเลยนะคะ เป็นร้านที่กินง่ายๆ อร่อยอร่อย
แล้วก็ราคาสบายกระเป๋า
ร้านนี้แนะนำเลยค่ะ ราคาย่อมเยานะคะ อุด้งอะไรแค่200-300 เยนก็มีเนาะ
ใช่เนื้อคือแบบว่าเนื้อก็ใช้ได้นะกินได้แต่ว่าเมนูเขาแบบอร่อยเกือบทุกเมนูเลยคือเรากินทุกเมนูก็อร่อยหมด ถ้างั้นเนี่ยถ้าใครมีเวลานะครับอยากกินอาหารอร่อยอร่อยราคาถูกแนะนำมานะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ อยากให้เรานะคะ รีวิวร้านอร่อยราคาประหยัดนะคะ สบายกระเป๋าแบบนี้อีก คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่อ้อมพี่ปูจัดให้นะคะ สำหรับวันนี้กินก่อนนะ
กินก่อน
เดี๋ยวเราไปตะลุยเที่ยวกันต่อค่ะ อร่อยจริง
อืม
ร้านที่ 3 นะครับ เป็นซุกิยากินะครับ ราคา 1,000 เยน ความคุ้มค่าอยู่ตรงที่เขาใช้เนื้อ wagyu จริง ๆ เลยนะครับ ดังนั้นถ้าใครมา OSAKA ห้ามพลาดร้านนี้นะครับ
พี่อ้อมมีร้านหนึ่งนะคะ ที่เคยมาทานนานแล้ว แล้วก็อยากแนะนำให้ทุกคนมาทานตามนะคะ นั่นก็คือร้านซุกี้ยากิราคาถูกเพียงแค่คนละ 1,000 เยนเท่านั้นสำหรับมื้อกลางวันนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ ไปกินกันเลยร้านนี้หาไม่ยากเลยนะคะ เพราะว่าอยู่ตรงแยกนัมบะพอดีนะคะ ที่ตึกเจมส์ค่ะ ตอนนี้พี่อ้อมก็เข้ามาถึงในร้านแล้วนะคะ กับร้านซุกี้ยากิเนื้อ wagyu นะคะ ที่ราคาประหยัด 1,000 เยนเท่านั้นนะคะ แต่ทุกคนตอนนี้พี่อ้อมมาอัปเดตนิดนึง ราคาปรับขึ้นนิดหน่อยค่ะ ไม่ใช่ 1,000 เยนแล้วนะคะ เป็นราคา 1,180 เยนนะคะ ก็ถือว่าขึ้นมานิดนึงไม่ได้แพงมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูปริมาณเนื้อสำหรับมื้อกลางวันกันนะคะ ว่ามันจะเยอะขนาดไหนแล้วคุ้มแค่ไหน อย่าคิดมากทุกคน 200 กว่าบาท ได้เนื้อ wagyu กินน่ะเมนูเขาก็มีให้เลือกนะคะ ไซส์เล็กถูกสุดก็คือ 1,180 เยน ถ้าเราอยากได้ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็เป็นไซส์ L ก็คือ large 1,580 เยนค่ะ ราคานี้สำหรับมื้อกลางวันเท่านั้นนะคะ ตั้งแต่เวลา 11 โมงเช้าถึงบ่าย 3 ค่ะอาริกาโต ตอนนี้อาหารในเซตก็มาเสิร์ฟแล้วนะคะ เนี่ยเซตซุกิยากิ1,000 เยนหน้าตาคือได้เนื้อ wagyu นี้น่าทานมากนะคะ แล้วเขายังเสิร์ฟพร้อมกับข้าวซุปแล้วก็ไข่อีกด้วยนะคะ แถมข้าวเนี่ยยัง refill ได้อีกด้วยนะคะ เรียกว่าคุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วค่ะ เดี๋ยวเรานะคะรอนะคะ 3 นาทีค่ะ ตามหลักวิธีการทานนะคะ ให้เนื้อนะค่อยๆสุกก่อน จากนั้นนะคะ เราจะเทซุปนะคะแล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึงค่ะ แล้วก็รอให้สุกคนๆๆแล้วก็กินได้เลยค่ะ ซุปนะคะ เขาแนะนำว่าให้เททั้งหมด 2 รอบค่ะ ตาลนะคะ ใส่นิดเดียวพอค่ะ นี่แค่นี้พอ ทุกคน อันนี้คือ ไม่ได้พิเศษแต่อย่างใดนะคะ คือมันมาเป็นเซตอย่างนี้จริงๆ เนื้อแบบว่า <laughs> เนื้อแบบเต็มปากเต็มคำมาก ทานแล้วนะคะ อืม เนื้อนุ่มอร่อยมากๆเลยค่ะ คือคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ราคานี้1,000 เยนหาได้ที่ไหน ในเซตมีซุปให้ด้วยนะคะ เด็ดมากเลยค่ะ ชอบในเซตนะคะ เขาก็จะมีแบบเนี่ย มีหอมใหญ่ มีเส้นบุกให้ด้วยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ของโปรดอีกอย่างหนึ่งค่ะ เต้าหู้ทุกคน เต้าหู้แบบว่าชิ้นโตๆ2ชิ้นเลยนะคะ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะคะ ชอบอ่ะ ชอบหอมใหญ่ หอมใหญ่ทานแล้วรู้สึกว่ามันหวาน ชิมเต้าหู้นะคะ นิดนึง
จากที่พวกเราเช็คบิลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทางร้านก็มีขนมญี่ปุ่นมาแจกจ่ายให้ทุกคนได้ลองชิมด้วยนะ ใครกำลังวางแผนมาเที่ยวที่ OSAKA ในช่วงนี้ ห้ามพลาดร้านนี้นะครับ wagyu ซุกิยากิโฮกุโตะนะครับ ทางร้านมีที่นั่งเยอะแยะมากมายเลย แต่ว่าเต็มตลอดเวลานะครับ แนะนำให้จองล่วงหน้านะ ต่อด้วยร้านคัตสึซันโดะนะครับ ถือว่าเป็นโนหนึ่งของ OSAKA เพราะว่ามีประวัติยาวนานมากๆเลยนะครับ ร้านแรกกำเนิดอยู่ที่ชินเซไกนั่นเอง ร้านนี้มีชื่อว่ากิวบองนะครับ อยู่ย่านคิตะชินจิ ไปชิมกันได้เลยครับ ร้านกิวบองนะครับ เทพเจ้าแห่งแซนด์วิชเนื้อทอดที่ต้องลอง เป็นเมนูโปรดในดวงใจของผมตลอดกาลเลยแหละครับ ในอดีตเจ้าของร้านนะครับ ขายเพียงเมนูเดียวก็คือเมนูนี้นี่แหละครับ แซนด์วิชเนื้อเฮเรทอดสุดฉ่ำนั่นเอง ผมฝากท้องมายาวนาน 15 ปีเต็มแบบไม่เคยเปลี่ยนใจ วันนี้มาแวะอัปเดตอีกครั้งหนึ่งที่ย่านคิตะชินจิ อร่อยและปังเหมือนเดิมด้วยล่ะครับ ในส่วนของเมนูที่ทุกคนติดใจในคุณภาพของเนื้อชั้นดีส่วนฟิเล่นะครับที่นุ่มมากถึง 2 ชิ้น ขนาดชิ้นละ 80 กรัมนะครับ ทอดแบบ medium rare และปิดทับด้วยขนมปังปิ้งกรอบๆนะครับที่ทาซอสที่เคี่ยวจากผักนานาชนิดกว่า 1 สัปดาห์เลยล่ะครับ รสชาติหวานหอมกลมกล่อมสมดุลแบบสุดๆไปเลย อร่อยดีต่อใจในทุกๆคำมากๆ ราคาก็ดีงามสุดๆนะครับ ต่อด้วยร้านนี้นะครับเป็นราเมงที่คุ้มมากๆเลยเพราะเขาใช้เนื้อโกเบนั่นเองนะครับราคาไม่เกิน 1,000 เยนอยากให้ทุกคนมาลองชิมกันนะครับ
ร้านนี้นะครับบอกได้เลยความพิเศษอยู่ตรงที่เป็นราเมงเนื้อโกเบนะครับหลายคนยังไม่เคยชิมใช่ไหมครับราเมงเนื้อจะอร่อยแค่ไหนนะครับเพราะปกติก็จะกินราเมงหมูนะครับราเมงไก่ราเมงปลามาแล้วนะครับราเมงเนื้อโกเบนะครับวันนี้ผมจะพามาชิมนะครับโกเบ beef ราเมงมี3เมนูเด็ดที่ต้องลองนะครับ
ร้านนี้อยู่ติดริมคลองโดโตงโบริเลยนะครับบรรยากาศน่านั่งนะครับสบายโปร่งเลยนะครับลูกค้าไม่เยอะแต่รสชาติของเขานะครับอร่อยคุณภาพดีด้วยนะผมเชื่อว่าหลังจากนี้ลูกค้าจะต้องเยอะและแน่นแน่นอนนะครับเราไปเกาะติดขั้นตอนการทำราเมงของทางร้านกันนะครับกับ3เมนูอร่อยที่น่าสนใจในวันนี้3เมนูอร่อยนะครับ number one ของทางร้านก็คือ Shrimp Flavor ราเมงนะครับหรือราเมงซุปกุ้งมีความหอมของกุ้งแห้งนะครับทานไปสัก 2-3 คำก็อร่อยเข้ากันได้เลยนะครับยิ่งได้ทานเส้นพร้อมกับเนื้อโกเบในชามอร่อยโดนใจเลยนะครับผมได้สั่งเซตเนื้อโกเบเพิ่มต่างหากอีก1จานนะครับก็คือ4ชิ้นนั่นเองเมนูที่2นะครับโกเบ beef soup ราเมงนั่นก็คือซุปใสๆที่กลมกล่อมนะครับเป็นซุปเกลือนั่นเองไม่เค็มนะครับมันหอมสดชื่นมากเลยถ้วยนี้ทานเพลินเลยนะครับกลิ่นของเนื้อโกเบนะครับชัดเจนมากๆเลยเป็นซุปเนื้อที่จริงใจและน่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับชามนี้ เมนูที่3กับ Pork Flavor Soy Sauce ราเมงนะครับราเมงซุปกระดูกหมูนะครับเข้มข้นนัวๆเลยแต่มันไม่เค็มและไม่หนักเหมือนหลายๆร้านนะครับซุปหวานกลมกล่อมทานได้ไม่สะดุดไตนะครับใครไม่ทานเนื้อผมแนะนำให้มาชิมซุปกระดูกหมูของร้านนี้รับรองได้ว่าอร่อยโดนใจแน่นอนครับร้านนี้ก็ไม่ดีตรงที่น้ำซุปและใช้เนื้อโกเบแถมยังมีซุปกระดูกให้ได้ทานด้วยนะครับในงบแค่ 1,000 เยนก็ได้อร่อยกับเนื้อโกเบฉ่ำๆซุปรสชาติดีทั้ง3แบบอร่อยเข้ากับเส้นราเมงมากเลยนะครับเป็นอีกหนึ่งร้านราเมงที่คนไม่เยอะเลยเปิดยาวถึงตี 3ใครกำลัง plan มาเที่ยว OSAKA ต้องลองแล้วนะครับ
เข้ามาในร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สั่งมา 3 เมนูเลยนะครับ เป็นโกเบ beef นะครับราเมงนั่นเองนะครับ ที่เราสั่งก็คือตัวนี้เลย เป็น Shrimp Flavor โลกุนโนมิยานะครับ ก็คือราเมงตัวนี้มันจะดูแบบ deluxe นิดนึงก็คือน้ำซุปที่เป็นแบบ นี่เลยจะมีความเป็นแบบกุ้งแห้งผสมนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นชิโอะนะครับ ซุปเกลือ ผมสั่งเมนูนี้โกเบ beef salt ราเมงเพิ่มมาไซส์ M นะครับหมดเลย แล้วก็ชามที่ 3 นะครับ Pork Flavor Soy Sauce ราเมงนั่นเองดูความน่ากินนะครับ น่ากินมากทุกอย่างเลย เดี๋ยวขอเริ่มต้นกันที่โกเบ beef ที่เป็นชิโอะแล้วกันนะครับ ซุปเกลือนั่นเอง นี่ขอดูน้ำซุป น้ำซุป ชิมซุปก่อนนะ ชิมซุปก่อน อ๋อ ซุปเกลืออร่อยมากเลยครับ มันมีความเป็นแบบเหมือนซุปข้าวมันไก่บ้านเรานั่นแหละจริงๆ แต่ว่ามันไม่เค็มเท่า อร่อยเลยอ่ะ ขอชิม เส้นก่อน ขอชิมเส้น ดูเส้น มันมี L M S นะครับ ชิมเส้น เส้นเหนียวนุ่มครับกำลังดีเลย แบบไม่เละเกินไปนะ แล้วก็ไม่กระด้าง ขอชิมเนื้อโกเบดีกว่า
ชิมไปเลยมาชิ้น
เนื้อโกเบดี เนื้อโกเบนะจ๊ะ พร้อมกับน้ำซุป เนื้อนุ่มมาก Queen of Beef นะครับ โกเบเด็ดมากๆเลย ร้านนี้ทำถึงจริงๆนะครับ เนื้อโกเบ ซุปกระดูกหมูนะครับ เข้มข้นมากๆเลย นี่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  ขอชิม
ซุปกระดูกหมู
ซุปกระดูกหมูนะครับ เป็นเมนูที่2ของเรา อ๋อ เป็นทงคตสึราเมงนั่นเอง ซุปมีความกลมกล่อมของแบบกระดูกแบบเข้มข้นมากๆเลย เหมือนฝั่งคิวชูเลยทุกคน อันนี้ดีนะ ใครชอบกระดูกหมูต้องกินเมนูนี้ ชาชู พร้อมกับเส้น นี่ นี่ ชาชูชิ้นใหญ่ๆครับ กลิ่น burn ไฟหอมมาก หมูนุ่มมากๆ ชิ้นใหญ่ด้วย ชุ่มฉ่ำ แล้วก็เมนูเสริมนะครับ เป็นโกเบ beef เนื้อสไลด์ 400-600 เยนนี่แหละ ก็คืออาจจะมี2ราคา สั่งดูนะ อร่อยอ่ะ นุ่มมาก อย่างเงี้ยแหละ ต้องสั่งนะครับ เพราะว่าจะได้กินพอดีกับเส้น ชามเอ็มแล้วนะ ยังเส้นเยอะมากเลย กลิ่นหอมโกเบชัดมากครับ ซุปกุ้งนะครับ ชามที่ 3 ซุปกุ้ง มันมีกลิ่นหอมของกุ้งแห้งเข้ามานะครับ เป็นซุปโกเบนะครับที่ผสมกับกุ้ง มันจะทำให้แบบมีความเป็นทะเลผสมกับเนื้อโกเบนะครับ มันแบบ combine ได้แบบว่าสุดยอดมากๆเลย น่าสนใจ 3 เมนูเลยนะครับ ตามมาชิมกันนะ
ไปต่อกันด้วยร้านเนื้อย่างนะครับที่ราคาสบายกระเป๋ามากๆเลยเริ่มต้นไม่ถึง1,000 เยนนะครับจ่าย1,000 เยนรับรองได้ว่าอิ่มคุ้มแน่นอนเพราะเขาสามารถเติมข้าวแบบไม่อั้นได้ด้วยนะครับร้านนี้นะครับมีแฟรนไชส์ที่เมืองไทยแล้วใครอยากจะมาชิมนะครับต้นตำรับ original ที่ญี่ปุ่นมาเลยนะครับร้านนี้มีชื่อว่ายากินิกุไลนะครับมีหลายสาขาทั่วญี่ปุ่นเลยแวะมาชิมกันนะครับ
ร้านยากินิกุไรที่ญี่ปุ่นเริ่มต้นเพียง 580 เยนถือว่าอร่อยและคุ้มราคามากๆครับ
ญี่ปุ่นนะครับ ก็คือการสั่งอ่ะมันก็จะแตกต่างจากบ้านเราทุกอย่างเลย แล้วก็ น้ำจิ้มก็ไม่เหมือนกัน น้ำซุปก็ไม่เหมือนกัน โดยรวมแล้วเมื่อกี้ที่ test นะว่าน้ำจิ้มที่นี่อร่อยกว่า น้ำซุป หอมเลย น้ำจิ้มจะเข้มข้นมากกว่าที่เมืองไทยนะครับ ผมว่าโดยรวมแล้วที่นี่ดีกว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆมีโอกาสก็ต้องมาลองชิม original เขา นี่เติมราดข้าวได้ พริกเพิ่มเนี่ย มันเหมือนพริกศรีราชาเลย เหมือนซอสพริกศรีราชา ต้องมาลองกินนะ
ผมขอแนะนำอีกหนึ่งร้านนะครับน่าสนใจมากๆถือว่าเป็นปิดท้าย EP นี้เลยละกันนะครับเป็นแนวสตรีทฟู้ดที่ quick bite นะครับทานง่ายๆแบบชิลๆเลยใครแบบไม่อยากทานอาหารจริงจังนะครับอยากเปลี่ยนบรรยากาศแบบกินง่ายๆนะครับราคาสบายกระเป๋าผมแนะนำไก่ทอดร้านนี้นะครับโทริกะสติ๊กนะครับเป็นร้านที่ขายไก่ทอดนะครับที่มีรสชาติอร่อยมากๆเลยนะครับมีความกลมกล่อมเพราะเขามีซอสนะครับแล้วก็มีพริกไทยมีเกลือให้เราเลือกได้ด้วยนะครับเป็นความคุ้นชินสไตล์ไทยๆที่บอกได้เลยว่าใครมาเที่ยว OSAKA ห้ามพลาดร้านอร่อยง่ายๆในราคาแค่หลักร้อยเยนเท่านั้นเมนูอร่อยราคาสบายกระเป๋ายังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นไว้ผมจะมาอัปเดตให้ใหม่นะครับ
Japan อร่อยสุดๆ